หลังจากชมฉากเครียดๆกันมาเยอะแล้ว วันนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันดีกว่าค่ะ โดยรายการ Entertainment Update จะพาคุณผู้ชมไปชมเบื้องหลังฉากน่ารักน่ารักที่เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้กับละครเรื่อง Koo Kum ค่ะ โดยฉากนี้เป็นงานวันสงกรานต์ค่ะ ทั้งทีมงานและนักแสดงตัวน้อยๆต้องแสดงท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด ร้อนขนาดนี้ผู้กำกับของเราก็ยังอารมณ์ดีแอบถ่ายภาพเบื้องหลังการถ่ายทำของทีมงานอย่างตั้งใจเลยทีเดียวเชียวละค่ะ ฉากนี้กุบริของเราต้องตื่นเต้นกับประเพณีสงกรานต์ของไทย นอกจากนั้นอังสุมาลินหรือนูนาของเราก็ยังได้ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งกับการละเล่นมอญซ่อนผ้าค่ะ คราวนี้มาดูลีลาการเป็นมอญของพ่อหนุ่มโกโบริกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะน่ารักน่าหยิกขนาดไหน
ได้ได้ได้ต่อต่อต่อ คนคนอื่นก็อันนี้ปล่อยนี่ปล่อยอันนี้ปล่อยเออเออปล่อยแล้วไป เดินเดิน แล้วพี่ก็ทำหน้ากับคนอื่นทำหน้าทำหน้ากับคนอื่นปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะ
กว่าจะผ่านฉากนี้ไปได้ก็ได้เหงื่อกันไปตามกันเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าต้องวิ่งไล่กันไปมาอย่างนี้ละค่ะ แฟนๆละครอย่าพลาดฉากน่ารักน่ารักอย่างนี้ได้ในละครเรื่อง Koo Kum ทางททบห้าคืนนี้ค่ะ
ที่เราได้เป็นคู่กัน
นะครับต้องขอขอบคุณโกโบริการสุมาลินนะฮะทำให้เรารู้สึกย้อนวันวาน
ค่ะ ค่ะ
คุณเนนที่ทันไหมฮะตอนช่วงที่เล่นหมอซ่อนผ้าครับผม
คือทันแต่แบบว่าปลายๆแล้วที่คุณครูในที่โรงเรียนเนี่ยจะให้เล่นบ้างเพื่อให้รู้ว่าเออสมัยก่อนเขาเล่นแบบนี้แต่ถ้าเล่นในชีวิตจริงๆเนี่ยไม่ทัน
ครับ ครับ อืม ผมนานมากแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ทันเหรอคะ
ทันก็ยัง
เอ๊ะเราวัยเดียวกันหรือเปล่า
ว่าเดียวกันนี่คุณจะว่าผมแก่เหรอครับ
<laughs>
<laughs> นะครับยังไงก็สามารถติดตามความน่ารักนะครับในเวอร์ชันนี้ได้เนี่ยนะฮะทุกวันจันทร์อังคารนะครับหลังข่าวภาคค่ำทางททบห้านะครับตอนที่ออกไปให้ชมเนี่ยออกอากาศคืนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับน่ารักมากๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ
ครับ
คำถามในละคร Koo Kum นะคะถามว่าในละครเรื่อง Koo Kum อู่ต่อเรือของทหารญี่ปุ่นตั้งอยู่ที่ไหนค่ะข้อกอไก่ติดกับบ้านอังสุมาลินขอไข่ติดกับตลาดนะคะทราบคำตอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกันค่ะ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ นะคะเพื่อลุ้นรับรูป เดอะสตาร์ แปดพร้อม